ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมยมซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่อยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map Fish หรือว่า map ตกปลานั่นเองนะครับที่หลายๆคนถามถึงนะครับเนาะก็คือถามว่าหายหน้าหายตากันนานแค่ไหนนะครับพี่บอกได้เลยนะครับเนาะว่าไปเป็นเดือนนะครับเนาะก็คือแบบว่าหายตาเป็นเดือนๆเลยนะครับน้องก็คือไม่ได้เข้ามาเลยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้อัปเดตให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนก็เลยแบบว่าไม่รู้เลยนะครับว่าโค้ดตอนนี้เป็นแบบไหนอะไรไงนะครับพอเข้ามาวันแรกตกใจเลยนะครับก็คือมีโค้ดเยอะมากๆนะครับทุกคนย้ำนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะก็คือโคตรเยอะนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับส่วนคนไหนอยากได้ของฟรีเป็นกิจกรรมของพี่ละกันนะครับเนาะก็คือ ถ้าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้กิจกรรมหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆหรือว่าอยากได้กิจกรรมดีๆนะครับก็คือคอมเมนต์หน่อยนะกันนะครับเนาะว่าอยากได้อะไรใน map นี้นะครับเนาะถ้าพี่แจกให้ได้พี่ทำการแจกให้ละกันนะครับทุกคนเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะไม่ต้องมีอะไรมากนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอยากได้ของฟรีจากพี่ก็ต้องกล้าแสดงออกหน่อยนะครับก็คือคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นการแจกโค้ดทั้งหมดเลยนะครับเนาะทั้งคลิปเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่ามีแต่โค้ดเด็ดๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดเบ็ดนะครับเนาะโค้ดเงินนะครับแล้วก็โค้ดเหยื่อนะครับเนาะแล้วก็โค้ดเรือนะครับทุกคนมีแน่นอนเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนโค้ดแรกก็เอาไปใส่กันเลยนะครับเนาะมันอาจจะมัวนิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้แบบนี้ละกันนะครับก็คือสังเกตตัวสีดำได้เลยนะครับเนาะตัวสีดำเข้มด้านหน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือตัวสีดำเข้มด้านหน้าเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตัวสีดำนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คืออย่าพลาดละกันนะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับตัวสีดำด้านหน้านะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือ นี่เลยนะครับเนาะ C A R B O N นะครับเนาะสั้นๆประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คืออยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับและต่อมานะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับแต่พี่ขอบอกก่อนแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะอัปเดตทั้งโค้ดใหม่และโค้ดเก่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะอัปเดตแค่โค้ดเก่านะครับทั้งโค้ดใหม่และโค้ดเก่านะครับเนาะจะมีการอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยนะครับบางโค้ดหมดอายุไปแล้วบางโค้ดก็ยังไม่หมดอายุนะครับเนาะก็ลองไปใส่ดูได้นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนโค้ดใหม่นะครับเนาะก็คือโค้ดแรกนะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นโค้ดเก่าๆหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็ บางทียังใส่ได้นะครับก็ลองไปใส่ดูได้นะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามละกันนะครับทุกคนต่อมาโค้ดตัวนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็อาจจะใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ไปใช้ได้เลยนะครับรับประกันนะครับทุกคนก็คือถ้าใส่ได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะได้ในส่วนของโค้ดนะครับเป็นโค้ด random นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็คือยังมีโค้ดตัวนี้นะครับก็คือ G O L D E N T I D E นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับโค้ดสั้นๆแต่ใช้ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อมาเป็นโค้ด New Year นะครับเนาะโค้ดนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะเป็นโค้ดที่แบบว่ามีประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับเนาะแต่ก็ยังใช้ได้จริงยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าใช้ได้ทุกโค้ดใช้ได้จริงทุกโค้ดนะครับเนาะและก็นี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะอาจจะเป็นโค้ดที่แบบว่าทุกคนยังไม่เคยใส่ก็เป็นไปได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่ได้ใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะ M E R นะครับเนาะแล้วก็ Y F I S นะครับเนาะแล้วก็ C H นะครับเนาะแล้วก็ M A S นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับก็สังเกตนะครับจะเป็นตัวสีดำด้านหน้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆโค้ดนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนก็ยังมีอีกนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้เป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีเยอะจัดเลยนะครับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีเยอะจะจัดกันไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของโค้ดใหม่ๆอยากได้ในส่วนของโค้ดเก่าๆนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทุกคน
Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้แล้วกันนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลในนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ก็มีแน่นอนนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะและแถมให้ละกันนะครับสำหรับโค้ดสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือโค้ดสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ อาร์ เอฟ จี นะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเหรียญนะครับเนาะก็จะได้มา สองพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลใน map ที่มีนะครับเนาะก็เป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดหรือว่าอยากได้โค้ดที่แบบว่าใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีช่องพี่ช่องเดียวนะครับเนาะก็แจกให้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มและแจกให้ทุกคนเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับเพราะว่าพี่จะเริ่มมาทำแล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับการแจกโค้ดใหม่ๆนะครับที่มีในตอนนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย